วันนี้ครูจะมาให้ความรู้สุดเจ๋งเลยนะคะสำหรับคนไทยในต่างประเทศแล้วก็คนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วย คน 3 ประเภทนะคะที่จะรุ่งผงาดขึ้นมา โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นฮีโร่ขึ้นมาในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ คนประเภทที่ 1 นั่นก็คือคนที่กล้าคิดใหญ่ มีเป้าหมายใหญ่ แล้วก็ฝันใหญ่ คนประเภทที่ 1 นี้รุ่ง 100% ค่ะ เพราะคนคนนั้นนะคะจะเริ่มหาวิธีการได้ไปถึงฝันนั้น มันจะทำให้เขาดึงศักยภาพของเขาที่มีอยู่ในตัวเนี่ยออกมาใช้ให้สมกับความฝันใหญ่ที่เขามี ยิ่งเขาคิดใหญ่มากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งดึงของในตัวเขาออกมามากเท่านั้น เขาจะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้น แล้วคนประเภทที่2นะคะ คือคนประเภทที่ ใช้ชีวิตแบบมุ่งไปข้างหน้าเสมอ เป็นทิศทางที่ไปข้างหน้าเสมอ คนประเภทที่2นะคะ รุ่ง 100% เพราะต่างจากคนที่คิดไปข้างหลัง เหมือนมองกระจกหลังตลอดเวลา ถอยหลังตลอดเวลา อยู่ในอดีตตลอดเวลา โอ้ ชีวิตในอดีตมันสุดยอด ชีวิตในอดีตฉันเคยมีลูกค้าเยอะมาก วันนี้ฉันไม่มีแล้ว ฉันคงจะมีชีวิตที่ดีกว่าอดีตไม่ได้แล้ว คนที่คิดแบบนี้นะคะ จะไม่มีทางสร้างตัวเองให้รุ่งขึ้นมาในสถานการณ์แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังโฟกัสที่อดีต เห็นเกียรติยศในอดีต แล้วก็เศร้าโศกเสียใจว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าอดีตไม่ได้ครูบอกเลยว่าวันนี้คุณบอกตัวเองไปเลย วันนี้ฉันจะรุ่งและเจ๋งกว่าเดิม อดีตฉันเคยดีสุดขนาดไหน ฉันจะทำให้มันดีได้กว่าอดีตอีก เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตแบบไปข้างหน้าเสมอ อย่าจมอยู่กับความสำเร็จในอดีตที่ ความสำเร็จในอดีตเนี่ยเราเอามาคิดได้ เราเอามาสร้างความรู้สึกหรือพลังให้ตัวเราได้ แต่มันต่างกันกับคนละอารมณ์ที่เราจมอยู่ในนั้น ที่เรารู้สึกว่าเราจะมีชีวิตดีกว่าวันนั้นไม่ได้ จงใช้ชีวิตแบบไปข้างหน้าเสมอว่า อดีตฉันเคยทำได้ขนาดนี้ มันแปลว่า อนาคตฉันทำได้ดีกว่านี้อีก คนประเภทที่ 3 คือคนที่สร้างคุณค่าในตลาด สร้างคุณค่าในตลาดใช้อะไรวัด เงินคือตัววัดคุณค่าในตลาด ว่าคุณเอาคุณค่าในตัวคุณไปรับใช้คนไปรับใช้โลก แล้วกลายมาเป็นเงินได้หรือเปล่า นั่นแหละค่ะ คนแบบนั้นคือคนที่จะรุ่ง 100% ข้อที่ 3 นี่สุดสำคัญเลยครูบอกไว้ก่อนนะคะว่าทุกคนมีคุณค่าอยู่แล้ว แต่ต่างกันกับคุณค่าทางการตลาด คุณค่าในตลาดแปลว่าอะไร แปลว่าคุณเนี่ยเอาของในตัวคุณออกมา สร้างคุณค่าให้กับโลก แล้ววัดกันด้วยเงินค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่กำลังคิดว่าฉันจะรุ่งได้ยังไง ฉันจะพังงาดขึ้นมาได้ยังไงวันนี้ อย่าลืมข้อ 3 นะคะ คุณค่าทางตลาดวัดด้วยเงิน บางคนอาจเคยเห็นคลิปที่มีคนดูเป็นล้านล้านวิว นั่นไม่ได้แปลว่าเขาสร้างคุณค่าในตลาด บางทีบางอย่างมันเป็นความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงเป็นล้านล้านวิว เป็นร้อยล้านวิวก็มี มันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคุณค่าในตลาด เพราะมันคือของฟรีดีๆ นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัดว่าคุณเป็นคุณค่าในตลาดเท่าไหร่ คือเงินค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเห็นว่า โอ้ นี่ฉันพัฒนาได้ใน 3 คุณสมบัตินี้ครูเชิญชวนทุกคนเลย ให้ลุกขึ้นมาสร้างคุณสมบัติทั้ง 3 อย่างนี้ คุณรุ่งแน่นอนครูเปิดคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนที่คิดใหญ่ แล้วก็มุ่งไปข้างหน้า แล้วก็อยากจะสร้างคุณค่าในตลาดนะคะ คอร์ส 12 วิชา สร้างผู้ทรงอิทธิพลในต่างประเทศนะคะ คอร์สนี้ครูสอนคุณ 12 วิชาที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพลและมีคุณค่าวัดด้วยเงินในตลาดด้วยนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่น มีชื่อเสียง แล้วก็ส่งอิทธิพลขึ้นมาในระดับนานาชาติครูมั่นใจเลยคอร์สนี้เปิดขึ้นมาเพื่อดึงพลังของคนไทยทั่วโลก ที่กำลังตกอยู่ในวิกฤต ที่ไม่รู้ว่าฉันจะดึงพลังของตัวเองขึ้นมาได้ยังไงครูอยากจะบอกนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ อย่ารอรัฐบาล อย่ารอเหตุการณ์ อย่ารอสถานการณ์ดีขึ้น คุณถึงจะดีขึ้น คุณสร้างมันเอง คนสำเร็จสูงคือคนที่สร้างโอกาสเอง คอร์สนี้คือคอร์สที่คุณจะสร้างโอกาสให้ตัวเอง และให้คุณได้ประสบความสำเร็จที่ข้อหนึ่งคือฝันใหญ่เป้าหมายใหญ่ที่คุณปรารถนา แล้วที่สำคัญคุณจะกลายเป็นคนที่เป็นฮีโร่และเป็นคนรวยใหม่เกิดขึ้นมาในวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะอิทธิพลคนไทยนะคะ เราต้องร่วมพลังกัน คนต่างชาติไม่เคยเห็นคนไทยในภาพลักษณ์ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการโชว์ผลงานให้โลกเห็น เรามาร่วมพลังกันแบบนี้นี่คือความเป็นไปได้ที่ทรงพลังที่สุด ครูสร้างลูกศิษย์เปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์มาหลายประเทศหลายคนแล้วนะคะ แล้วผนึกกำลังกันมาหลายครั้ง ก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนไทยในต่างประเทศพังงาดขึ้นมาแล้วเป็นอิทธิพล ใครที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะมีสิทธิพิเศษด้วย เฉพาะคนที่ต้องการร่วมพลังมหาอำนาจสร้างธุรกิจเปลี่ยนโลกไปกับ Sassy Paris นะคะ นอกจาก 12 วิชาที่ครูจะสอนแล้ว จะได้เรียนเพิ่ม คุณจะได้เรียนคอร์ส 3 วิชาภาษากายผู้ทรงอิทธิพลนะคะ ใครที่ฝันจะเป็นนางแบบเป็นนายแบบนะคะ ไม่ใช่แค่นายแบบนางแบบ แต่คุณจะออกมาสื่อตัวตนบนโลกออนไลน์ บุคลิกภาพ การที่คุณจะใช้ภาพในการสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ภาพสวยคนซื้อคุณค่ะ คอร์สนี้กับครูโชสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นลูกศิษย์เป็นผลลัพธ์ที่ครูการันตีผลลัพธ์แบบสุดยอดมาก และอีก 4 วิชาผู้ทรงอิทธิพลนะคะ จากลูกศิษย์ครูหลายประเทศเลย ครูแอลอเมริกา ครูนกฝรั่งเศส ครูแคทเธอรีนฝรั่งเศส และครูเบนสวีเดน ทั้ง 4 คนนี้ก็จะมาแถม 4 วิชาสำหรับคนที่เปิดน้ำหอมร่วมธุรกิจกับ Sassy Paris 20 ขวดขึ้นไป 50 ขวดหรือ 100 ขวดนะคะ จะได้เรียนคอร์สครูโชสวิตเซอร์แลนด์และคอร์ส 4 ผู้ทรงอิทธิพลค่ะ นี่มันสุดยอด ใครต้องการจะมีคอร์สออนไลน์ในต่างประเทศนะคะ คุณแนะนำเลยการเข้ามาเรียนคอร์สนี้ คุณจะได้พี่เลี้ยง คุณจะได้โค้ชคุณจะได้ครูที่คอยแนะนำคุณจากประเทศอื่น ๆ นี่คือการสร้างคุณเป็นคนที่ทรงอิทธิพลที่ Perfect สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ แล้วพังงาดด้วยกันในวิกฤต แล้วเราจะกลายเป็นคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน โลกจะเคารพคนที่มีผลงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างผลงานมาร่วมกันสร้างผลงานที่นี่ค่ะ ด้วยรักนะคะ สวัสดีค่ะ